สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับ คลิปนี้มาพบกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่ เก้า นะครับผมมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็แนวทางของเราเมื่อวานนี้มาแค่ลาวสตาร์นะครับพี่ลาวสตาร์นี่มาสายรูดเนาะเน้นเน้นสามสิบแต่เขาออกสามสิบเอ็ดนะครับพลาดแต้มเดียวอีกแล้วส่วน วี ไอ พี นะครับผลที่ออกหนึ่งศูนย์ศูนย์กับหกเจ็ดอันนี้ของเราหลุดไปนะครับในรอบ วี ไอ พี เนาะต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยท่านใดที่ได้สายรูดเนาะก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดได้นะครับผม ก็วันนี้ก็ถือว่าเดินดีนะครับพี่ๆตั้งแต่ถ้านับตั้งแต่หุ้น ตั้งแต่นี่คืออีเนาะนี่คือ วี ไอ พี แล้วก็หุ้น นี่คือเช้าปกตินะครับก็ถือว่าเด้งๆรวมไปถึงสมาชิกในกลุ่มนะครับวันนี้ทั้งจีนนะครับทั้งจีนทั้งลาวทีวีลาวทีวีเนี่ย มาสองตัวนะครับเจาะสองตัวแล้วก็แตกสามตัวนะครับผมให้ไปสามเก้าศูนย์เนาะเขาออกเก้าศูนย์สามนะครับก็ยินดีกับพี่พี่พี่สมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับท่านใดที่มีโชคเนาะนะครับผมก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจกันได้นะครับถ้าเกิดได้ฟังอยู่นะครับหรือว่าท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับก็เข้าไปในที่หน้าช่อง YouTube นะครับในตรงช่องช่องชุมชนนะครับก็ผมลง คิว อาร์ Code ไว้แล้วเนาะก็ทักทายเพื่อนๆนะครับพูดคุยกันได้นะครับผมเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเรามารับชมในรอบ วันที่เก้าก่อนนะครับพี่ๆวันที่เก้าก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะง่วงก่อนนะครับเพราะว่า อาทิตย์นี้อาทิตย์นี้ผม ผมอยู่กะดึกนะครับเนาะก็อย่างตอนเช้าเนี่ยเลิกงานมาเก้าโมงก็จะนั่งคิดคำนวณแนวทางให้พี่ๆสมาชิกในกลุ่มแล้วก็ใน YouTube ด้วยนะครับ หวยลาวสตาร์นะครับพี่ๆ เด่นเนี่ยผมให้ไปที่ ให้ไปที่เลข ศูนย์นะครับแล้วก็เลขหกนะครับผม สายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลขหก หกหนึ่ง หกสาม หกเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่นะครับสามตัวให้ไปที่ศูนย์หกสามนะครับผม อันนี้หวยลาวสตาร์นะครับ นี่เลยนะครับผม ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี ผมให้เด่นนะครับ เด่นไปที่เลขห้ากับเก้านะครับผม สายรูดให้ไปที่ เลขห้านะครับ ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าเจ็ดนะครับ สามตัวผมให้ไปที่ เก้าห้าหกนะครับผม นะครับแนวทางก็ ประมาณนี้นะครับสลับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับโชคดีรับทรัพย์กันนะครับผมคลิปนี้กับสวัสดีครับ